Happy New Year ค่ะทุกคนก็ถือว่าตอนนี้นิวออร์ลีนก็จะเป็น ปีใหม่แล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาแอนนาก็ขอให้เราสมปรารถนาไปด้วยกันในปีหน้านะคะถ่ายคอนเทนต์กัน
โอเค เริ่ม สวัสดีค่ะทุกคน
มา
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่ไม่ได้ยินเสียงนะคะ ตอนนี้ได้ยินหรือยังเอ่ย
ไปไหนพี่ไปฟังฮะ
เพจกองเลยค่ะ Miss Universe Thailand แซ่บมาก ลุคนี้เป็นลุคแซ่บๆนะคะ รับว้าย ใกล้ฝุดฝุด ว้าย สวยมาก ได้ยินกันไหมได้ยินพิมพ์เข้ามาหน่อยนะคะ ว่าได้ยินนะคะ
ได้ยินเสียงนานะชัด
โอเคค่ะ ได้ยินแล้วจ้า โอเคค่ะทุกคนอนา ร้อนร้อนอนาร้อน
พี่นนท์ถอยนิดนึงพี่ ขึ้นอีกนิดนึง
หัน หัวโลก
จุดเลยจุดเลย มาแวว รู้ว่าหนาวรู้ว่าหนาวทนนิดนึงนะคะ หมดแล้วเหรอ ทั้งหมดเหรอ ว้าย ทุกคนคะ ตอนนี้เราต้อง คุมพี่ตู่คุมเลยก็ได้ค่ะ หนาว สวยมากนะคะ Happy New Year นะคะ ทุกคนอีกสักครู่ก็จะเป็น
ไม่แล้วว่าลองไปเอาอันเล็กมา
ปีใหม่ของที่นี่แล้วนะคะ ใกล้มาก เป็นมุมเป็นมุมนะคะทุกคน
เอาใหม่ก่อน
พุ่งไปข้างหลัง ชุดคือที่โอเค สวยไหมคะ สวยมาก
ไม่ถ้าไม่ได้ให้พี่เอ
ทุกคน ตอนนี้ก็หนาวมากเลยนะคะ ปีใหม่ยังคะ อีกกี่โมงนะคะพี่ต่อ อีก 17 นาทีเท่านั้นทุกคน
ให้พี่เอ
เราก็คงได้ข่าวดาวไปพร้อมๆกันในไลฟ์ไปเลย ตัวแม่จะแคร์เพื่อ ตอนนี้ตัวแม่สั่นงึกงึกงึก
เอาแบบผ่าน
ตีวงออกซ้ายขวาอีกนิดนึงได้อีกพี่แนนขยับออกไปอีกได้ พี่แนนขยับออกไปอีกนิดนึงได้ พอ
เที่ยงวันของประเทศไทยพอดี โอเค ถือว่าเราได้มาฉลองปีใหม่พร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน
ทั้งคู่ครับ
สองอย่างเลย
พรุ่งนี้ไปวัดไทยกี่โมงคะ ไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็ ตรงกับ10 โมงก็จะต้องถึงที่วัดนะคะทุกคน จุดพลุหรือยังกำลังนะคะ ข้างหลังก็มีสวยมาก
ไม่ใช่นั่งเอาผู้เขา
หมดเหรอ
หมดแล้วหนึ่ง ดอกเดียว เอาอย่าง
สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้ได้ตำแหน่งจักรวาลคนที่3อนาสุข ได้ยินไหมอนาบอกขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวที่จุดทำเจอ เสี่ยงชีวิตมากนะคะวันนี้
<laughs> ทำไมคะ
ต้องจุดพลุ นั่นเอาเร็ว พี่วัวป่ะ
สู้ๆ พรุ่งนี้พี่เดียจะเป็นกองเชียร์ที่วัดนะคะ
ติดอะไรไหมคะ
สวยสุดเอามงไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันนะคะ
จะจุดไอ้นี่นะคนหลบก่อน
อ่ะ ระวังนะคะทุกคน เดี๋ยวนาจะ
ไม่จะโดนพี่
จุดไฟเย็น
จะโดนพี่ทอมด้วยพี่ทอมขยับนิดนึงครับ
เฮ้ยโอ้โหฝากมาจุดดิ สุดเลย
ไปไฟเย็นนะคะ
หน้าคุณนี่นะคะ
พี่
สวยมากทุกคน
พี่แนนถอยอีกพี่แนนไปซ้ายมือตัวเองโอเคพอได
สวยไหมคะสวย ถ้าคิดว่าสวยกดไล้ค์กดแชร์หน่อย ถือว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับ
เลยจะเลย
กองประกวด Miss Universe นะคะ แล้วก็ ว้าวสวยมากแล้วก็แอนนาด้วยนะคะ
พี่แนนถอย
กดแชร์กันเข้าไปหน่อยให้เห็นความปังเหล่านี้ แอนนาท่องไว้ไม่หนาว ไม่หนาว พลุร้อนมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก สวยมากค่ะ วู้ ตอนจุดพลุพี่จีเต้น After Like แรงนะ เวยอันนี้สวยมาก อันนี้สวยมาก ข้างๆสวยมาก อ้าว เดี๋ยวเขาก็จุดอีกค่ะ เดี๋ยวเขาก็จุดอีก เราก็ต้องอาศัยพลุ
เฮ้ยเดี๋ยว
ของเขาไปด้วยนะคะ
โอ้มัน4ช็อตเองพี่นุ่น
แม่ห่มผ้าแม่ห่มผ้า
ห่มผ้าห่มผ้าห่มผ้า โอเค ตอนนี้ก็หนาวนะคะทุกคน แล้วก็คือจี้จะบอกว่าอะไรรู้ไหมอ่ะ ให้ดูชุดจี้ค่ะ ตอนนี้ คือลากพื้น และเป็นหินกรวด รองเท้าแบบคัชชูส้นเข็ม
ไม่พี่ว่าอันเล็กอ่ะมันนานกว่า
แรงแรง
นี่ได้4ช็อต
แรงแรงเลย
อันเล็กห้า
นะคะ
6ไม่ใช่ไอ้ลุย ดูก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูชุดคนไลฟ์ก่อนเพราะว่า ดูค่ะ นะ number one หนึ่งดูสิทุกคนแต่เราก็ต้องมาไลฟ์นะคะเพราะว่า
ไม่รู้อะ ลองแล้วกันใครจะไปรู้นะ
เราจะต้องให้เห็นความจึ้งนี้ให้ทุกคนเห็นความจึ้งนี้
อันเล็ก นะ
หนึ่ง
ไม่มึงอะเล็ก
อ่ะเราเอาให้หมดเลยก็ได้
ตอนนี้จะสะดุ
ฮะเอาเล็กกันนะ
ดแล้ว
เอาให้หมดเลย
ทั้งหมดเลย แล้วก็เอาไฟเย็น พี่โดนไฟเย็นอยู่ที่มือนะจ๊ะ
ไฟเย็นนั้นอีกก็อ่านเหมือนเดิม
ไฟเย็นเนี่ยมีเยอะ
ขอของขวัญวันปีใหม่เป็นกดไลค์กดแชร์ได้ไหมคะ นี่ไงเขาจุดเต็มเลยเราอ่ะต้องรอเลยเพราะว่าที่ว่าตรงนู้นนะเขามีพลุเยอะมาก
เดี๋ยวมันมีอีกเนี่ยมาแล้ว
รอตัวตึงเต้น After Like นะคะ After Like คือ After Like จีเต้นได้ค่ะ แต่แอนนาต้องเป็น
จุดไฟเย็นรอไปเลยก็ได้มั้งพี่โดนไฟเย็นมันเยอะจุดไปเลย
เพลงนี้นะ เพลงอะไรอ่ะ แอนนาเต้นเพลงอะไรไปนะ ที่ชีชอบเต้นอ่ะชื่อเพลงอะไรโดนัทโดนัทยังไม่รู้
เฮ้ย
แองจี้ก็สวยไม่แพ้นาเลยค่ะขอบคุณนะคะ โอเคไลฟ์ต่อ ถึงกระโปรงจะยาวลากพื้นแค่ไหน แต่จี้ก็จะไลฟ์ต่อ ฝากเราติดตามคอนเทนต์ ทาง Miss Universe Thailand ด้วยนะคะ เพราะพี่บูก็คือแบบว่า เต็มที่มากนี่ ว้าย อ้ายตะกี้น่ากลัวมากอุ้ย ตะกี้คือแบบ
อันนี้กำลังจุดกำลังจะจุดกำลังจะจุด
ทุกคน ตะกี้เสียงกรี๊ดแบบชายแท้มาก <laughs> ตกใจอ่ะ กลัวนะคะ After life นะคะ ไม่ใช่ after life เขียนผิดชีวิตเปลี่ยน แอดมินเขียน after life อ่ะ after life แบบชีวิตหน้าเลยอ่ะ ชีวิตต่อไปอ่ะ แรงนะ after like ค่ะ after like like after like ก็คือต้อง love ที่ร้องเพลงให้นาเต้นอนนาเต้นหน่อยเร็ว you and I อ่ะอนนาไม่เต้นนะคะอนนาบอกหนาวจ้ะ หนาวจ้ะจะอยู่นิ่งๆเนาะ ทุกคนสักครู่นะคะ ตอนเนี้ยคือดู struggling มากเลย พี่ตู่ห่มไหม แอนนาเสือผิดแอนนาสวยถูก ถูกต้อง ถ่ายดึกมาก นิดนึงค่ะ นิดนึงก็จะได้บรรยากาศปีใหม่เนาะ แอนนาแองจี้สวยคู่ไปเลย รักรัก love love กดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว ขอสัก2,000รับปีใหม่ ความสวยฉ่ำนี้
ข้างหลังก็กำลังจุดแล้วข้างหลังกำลังจุด
After last night มีคนพิมพ์มานะคะ สวยสวยมากอนนาร้อนอนนาอากาศ 40 องศา อากาศ 40 องศาหลังไหน
ระวังข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่ผู้ นั่นน่ะหลังอันนะ
ว้าย เอาอีกแล้วกรีดแบบชายแท้นะคะ เราไม่มีมากรีดแบบไอ้ เออ ร้อนมาก อากาศอยู่เมืองไทยอนนาร้อน เอิกอาร์ก อุ้ยสวยมาก สวยมาก
อันนาหาลูกอันนาหาลูก
สวยมาก โอ้ยแล้วฉันก็ต้องจับอย่างนี้อ้าย สวยสุดๆวอนยองมากจริง
อะไรที่ไม่ใช่ของเรามักจะสวยเสมองงมาก
แอนนาเข้ากองวันที่3นะคะทุกคน ถ่ายดึกเพราะว่า
ที่ระวังนะลูก
เมื่อสักครู่เราไปอ๋อได้ค่ะเมื่อสักครู่เราไปงานเลี้ยงมานะคะชุดจี้ชุดนี้จากน้องแม็กไม่ใช่นะคะชุดนี้ไม่ใช่ชุดนี้นะคะจากร้าน เดี๋ยวร้านอะไรไปดูวามใน IG จี้นะคะทุกคนมันสวยมากฝากติดตามรูป นะคะเป็นชุดจากร้านพี่เน็ตนะคะก็ วู้ นี่ภูเต็มเลยนะนี่พี่นนท์สวยนะเนี่ยภูด้านเนี้ย เสียงดุดันไม่เกรงใจใคร จริงมันตกใจอ่ะ โอ้ย
ไม่อยากอยู่
อุ๊ย จะบอกว่าแฟนๆทุกคนก็คือ มีความแบบว่าติ่งโคเรียอยู่เหมือนกันนะ You and I is not unlike ก็คือจะบอกว่า ยูฮูก็คือแฟนๆทุกคนนะคะ and I ก็คือ and แอนนาเสือและ Miss Universe Thailand ก็คือ more than like แล้วก็เป็น love อุ้ยมุมนี้สวยมากนะพี่บูด้านเนี้ยมันเห็นทั้งพลุทั้งไฟเย็นเลย กรีดชายแท้ละหนึ่งจริงแอนนาสวยไงก็เลยเป็น ชายแท้ดูดิสวยมากที่กระโดดลงน้ำโอนพันโอนมาก่อนเนาะ มันหนาวค่ะทุกคนสวยมาก จริงวันนี้คือจี้จัดเต็มมาทำไมไม่รู้จี้เกียมเดินรอบชุดราตรีรอติดตามค่ะ เหลือเวลาอีก9นาทีในการคาวดาวนะทุกคนช่วยด้วยช่วยบอกด้วยว่า จะคาวดาวตอนไหนเพราะว่าตอนนี้ก็คือไลฟ์อยู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จี้เอาเท้าจุ่มน้ำไม่ไหวค่ะทุกคน ทีมงานสู้มากรักทีมนี้ รักก็ต้องกดแชร์ออกไปนะคะ
จุดแล้วใช่ไหม
หนาวจัง อ่ะมาเตรียมพร้อมนะคะ ไฟเย็นนะคะ
งั้นเอาไฟเย็นให้ติดก่อน
ชอบเพลงไฟเย็น เมื่อฉันเคยรักเธอหรือไม่เคยรักเลยเคยฟังไหมคะเพลงนี้ ทำไมทำเธอไปฉันไม่ร้องไห้ ที่ยังโอมนะคะไฟเย็นไฟเย็น อีกไม่กี่นาทีจะคาวดาวแล้วใช่ไหมใช่ค่ะ อุ้ย อุ้ย
เอา
อุ้ย
แล้วไฟเย็น ทุกคนเห็นชุดจี้หรือยัง วันนี้ชุดจี้จี้เลยจี้ไม่
ยัง จี้เลยเหรอคะจะหลุดละแม่ตอนนี้หนาว หนาวมากเวอร์
เอาโอเค
เอามาแล้วมาแล้ว พี่แนนนะคะตอนนี้พี่แนนทำหน้าที่ช่วยจุดพลุให้เราอยู่
โอเคครับ
พร้อมนะคะทุกคนรอดูความปังไปด้วยกัน
พี่แนนถอยหลังนิดนึงครับ อีกนิดนึง
อู้สวยสวยจังเลย ว้ายว้าว อ้าย โอ้ คือเอาตรงๆนะ เอางี้นะ เอางี้นะ คือเอาจริงปะพี่ตู่ถ้าผู้ชายชวนไปดูพลุอะ
เออ
หนูไปไม่ได้เลยนะ
กรีด
ไม่ใช่กรี๊ดไง เสียงคือแบบดุดันไม่เกรงใจใครเวอร์
ผู้ชายต้องรับได้
ต้องรับได้เหรอ เสียงว่าอย่างนี้เลยนะ ตู่ผู้ชายต้องรับได้ โอเค อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ย โอ้ย6 minute แล้ว โอเค โอเค ทุกคน ใจเย็นไว้
โอเคบอหมดยัง
โอ้ยหนาวเฉย หนาวนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดเช้าด้วยก็ ตอนแรกนะคะ เรากะว่าจะไม่ต้องรอคาวดาว แต่คิดว่าต้องคาวดาวแล้วค่ะ เพราะว่า หนาวเวอร์ โฮมโฮมโฮม After Light ต้องมาจริง ตอนนี้ที่อยากไปเต้นอยู่ข้างหลังมากเลย ขำขำอันนาครับอันนาไม่หนาวอยู่เชียงใหม่จริตเชียงใหม่ เปิดแขน โอเคเลิศ โอ้ยฉันอยู่ที่เชียงใหม่ โอเค โอเคห่มโอเค ว้ายโอ้ย โอ้ยแหมจุดแล้วชีก็วิ่งหนีไปเลย ชีจุดแล้วชีก็อุ้มลูกไปเลย ชีแรกเออว้าย ทุกคนแล้วดูชุดฉัน จะบอกว่า โอเคอนามายืนถ่ายต่อ แต่ตะกี้ตลกมากที่แบบว่า ชีจุดใช่ปะแล้วชีก็ อ๋อแล้วชีก็อุ้มลูกวิ่งไปเลย
12 องศา
แล้วคือจุดข้างหลัง 12 องศา
ตอนนี้ที่นี่ 12
จี้หนาวไหม จี้หนาวมากนะคะ สวยมาก ตรงนั้นโอ้ยพลุเยอะมาก ฝั่งนั้นดูรวยพลุนะ ว้าย
ใกล้แล้วไง
เสี่ยวพลุโดนน้อง ยังได้อยู่ค่ะทุกคนพลุที่นี่ไม่ได้ดูอันตรายมากนะคะ บ้านเราสิพลุน่าจะใหญ่กว่าอีกเนาะเออไม่ตะกี้ตลกมากคือเอามาจุดกับลูกใช่ปะพอจุดเสร็จอุ้มลูกไปเลยแล้วก็คือหลังเรา
แต่พื้นที่เขาดู safe นะ
หลังเราใช่พื้นที่เขาดู safe เขาก็จะมีจุดที่เออตรงนี้เป็นจุดเล่นพลุใช่ก็มีเจ้าหน้าที่ที่ ดูแลอยู่นะคะ อันนาระวังนะคะกลัวเป็นแผลได้เลยได้เลยทุกคนพลุที่นี่เขาไม่มีสะเก็ดอะไรนะเท่าที่ดูอ่ะคือมันไม่มีอะไรแบบตกออกมาโอ๊ยกางเกงในเข้าวิน
หลังจอจี้
อะไรนะ
เป็นชัดไหม
ชัดชัดอยู่ค่ะ สวยดี เฮ้ย
ระวังโอ้โห
ว้ายเสียงน่ากลัวมากแบบ ไม่ใช่ เหมือนตะกี้นึกว่าใครโดนแล้วก็คือแบบ เรากลัวอะไรรู้ป่ะกลัวมันวีดแล้ววิ่งมาหาเรา
วิ่งมาหาเรา
เออ ทุกคนกลัวนะ
พอแล้วนะคะตอนนี้พี่แนนหยุดภารกิจเสี่ยงตายแล้วค่ะหยุดจุดพลุแล้วค่ะ
หยุดเนาะ
อีกล่อง
ไปขอเขาสิพี่นนท์ตะกี้ที่เขามาจุดหลังเรา
หมดแล้วนี่ไงนี่
แม่อยู่ไหมแม่ไม่ได้มานะคะคุณแม่พักอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวเขาจะเขาดาวแล้วเดี๋ยวรอใหญ่เลยก็ได้
เออใช่อีก 1 นาทีโอเคโอเคเดี๋ยวเขาให้เขานับ
อีกนาทีว่าอีก3 นาที
อ่ะใครที่อยากเห็นลุคจี้นะคะมันก็จะเป็นแบบแต่
เอาวันนี้พี่แนนอาถ่ายให้ไหมพี่แนน
เอาได้
ถ่ายกล้องหลังมา
ค่ะ อะไรให้ดูพี่แนนก่อนพี่แนนน่ารักมากโอเคค่ะพี่แนนเดี๋ยวจี้จะถอดแบบแอนนาบ้างนะคะสมมติว่าจี้ต้องจุดอุ้ยเนี่ยมันเป็น
หน้าไม่ไหวหน้าบานไม่ไหว อุ้ยขอโทษ ขออภัยดิฉันขออภัยค่ะดิฉันแบบไม่ใช่12
อันนี้จะถ่าย อันนี้ จะถ่ายอะไรไลฟ์
มีคนแอบถ่ายมีคนแอบถ่ายจี้ไลฟ์แล้วหนึ่ง พอแล้ว
พอแล้วแม่หนาวมาก
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
แข็งเวอร์
ตอนนี้บรรยากาศแถวนี้หน้ากล้องสวยหลังกล้องหะตลกมากเลยหน้ากล้องสวยหลังกล้องหามากอยู่หน้ากล้องดีกว่า
ว้าย คือ อะไรนะ โอเคได้ จบพอแค่นี้พอแค่นี้เนาะ โอ้หนาวแอนนาใส่เสื้อใส่อยู่นะคะใส่อยู่ นี่เรากำลังรอพลุอยู่ค่ะทุกคนตอนนี้ใจเย็นหน่อย3 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราเข้าดาวก่อนเนาะ เข้าดาวไหม อุ้ยไฟดีอ่ะ2 นาทีแล้ว อุ้ยแกงอีกแล้วนะคนเนี้ย ชอบแกง เราขึ้นไปยืนตรงนั้นไหมมันยืนลำบากนะตรงเนี้ยเอาขึ้นไปยืนนะ
ให้เป็นไฟเล็กก็ได้ไฟเล็กเราอ่ะ
น้องร้องทำไมอ่ะจี้ปังมากขอบคุณนะคะทุกคนอ่ะจี้ขอยืนก่อนฝรั่งงงไปหมดแล้ว เขาไม่ชมเราว่าสวยเลย อ๋อ จี้หนาวอ่ะ ฉันหนาวมากหนาวค่ะ ชุดราตรีก็มีความแบบ มัน เดี๋ยวมันใกล้แล้วนะคะทุกคน โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะทุกคนก็ ขอร้องว่า รออนามาเขาดาวเร็วอนา
เขาดาวเร็ว
เขาดาวเขาดาว1 นาที1 นาทีเขาดาวเขาดาว เขาดาว เขาไม่นับกันหรอว้ายเยอะมากเยอะมากผู้เยอะมาก 2 1 Happy New Year ทุกคนถ่ายด้วยถ่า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 ย
สวัสดีตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
จบ แม่จบเลย ทุกคนแคปให้หน่อยนะคะว้าย ทุกคนที่ไม่ได้ถ่ายคอนแทคอลังเวอร์แคปให้ด้วยนะคะเพราะว่า จี้ก็อยากถ่ายเหมือนกันแต่ว่าไลฟ์อยู่ <laughs> เลิศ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 วู้เป็นไง เป็นไงอลังไหม สุดยอด Happy New Year สวยมากโอ้โห ทุกคน โอ้ย ตะกี้น่ากลัวมากพี่ปูตะกี้ใกล้มากโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนเอางี้นะ เอางี้นะ อุ้ยตะกี้ใกล้มาก อันนาไม่โดนอะไรใช่ไหม อุ้ย
เกือบ
ใจหาย ตะกี้แบบ พี่น้ำโอเคอยู่นะ ดูดิทุกคน โอ้ยเจ็บคอเลยอ่ะ กรีด ไม่ได้เจ็บคอที่ไลฟ์นะคะเจ็บคอที่กรีด ฝรั่งงงเลย
รัวเลยอ่ะ
คูรัวไงมันปีใหม่อะ
ขนาดหมาเมื่อกี้กระโดดเลยเมื่อกี้
หมายตกใจเลยใช่ไหมคะคุณแม่ ระวังระเบิดนะ กลัวแวว
มึงเตะไปงั้นแล้วมันมาทางกูทำไงวะเนี่ย
หมดแล้ว ระวังด้วยนะโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนเป็นห่วงตอนนี้เรา
กลัวมันตุ้มออกมา กลัวมันมาทางเราเนี่ย
เฮ้ยพี่บูไม่เอาดิ โอ้ย
ไม่ติดใช่ไหมเตะมันออกไป
ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคนตอนนี้ทุกคนในไลฟ์เป็นห่วงมาก ยังรอดอยู่ค่ะทุกคนยังไหวอยู่ดูแอนนา ตอนนี้เรายืนอยู่ข้างในแล้วทุกคนไม่ได้ออกไปตรงที่เขาจุดแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเหม็นไหมคะนิดนึงค่ะกลับไปเป็นกลิ่นเขม่าแน่นอน
ขวาเราพ่อจะขวา ขยับขวาตัวเองขวาไปนู่น นี่ยังไม่มีอะไรมาก ปล่อยไปก่อนโอเคไม่ต้องสะบัดมาตรงนี้เยอะก็ได้ครับ ดูเล่นอยู่ตรงนั้นครับ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงๆก็เสร็จแล้วแหละ
เสร็จแล้วค่ะได้แล้วทุกคน ทุกคนค่ะ เนี่ยน้องเขาก็อยู่ตรงนั้นคือมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นค่ะทุกคนเราก็วีดไว้ไปงั้นนะคือคนเขาก็เล่นกันนะคะคือนี่ดูน้อง มันเป็นที่จุดพลุอยู่แล้วเนาะตรงเนี้ยมันเป็นที่สำหรับจุดพลุใช่ไหมพี่แนน
เป็นที่สำหรับจุด ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะคะคือ เนี่ยเขาก็เดินจุดแบบชิวๆคือเราก็แค่ตื่นตระหนกตกใจกลัว คือเสียงมันน่ากลัวค่ะมันใกล้ๆแต่ว่าพลุเขาไม่ได้โอ้ย ดอกไม้ไฟหนึ่งแมทนี่ดูน้องคนนั้นดิ น้องอายุประมาณ5 ขวบ นี่น้อง2 คนเดินมาจุดด้วยกัน คนก็อยู่ตรงนั้นเยอะมากนะคะนี่เราเข้ามาข้างในแล้วค่ะทุกคนอันไม่ได้แบบพ้นเขตอันตรายแล้วค่ะ
เอาไอ้ของน้อง ใช่ไหม
ตะกี้ที่มันเยอะๆเพราะว่ามันเป็นพลุวันปีใหม่นะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ เสี่ยวแทนอี safe ทุกคนโอเคโอเค ขอบคุณคนนี้ที่คุณ ขอบคุณ คุณวรชัดคุณวรชัดใช่ไหมที่เข้าใจsafe อยู่ค่ะ safe อยู่มันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นเนาะ โว้ คือเสียงมันดังนะทุกคนแต่ว่ามันก็ <sighs> ขอบคุณสำหรับทุกความเป็นห่วงนะคะตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วเราเข้ามาในยืนที่ในจุดที่โอเคแล้วแล้วไอ้ประกายนี้มันโดนผิวได้นะคะเดี๋ยวดูพี่เอเล่น จิ๊ก็อยากได้บ้างงั้นเดี๋ยวจิ๊ปิดไลฟ์ดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวกลับแล้วจิ๊ปิดไลฟ์ดีกว่าเพราะจิ๊จะไปถ่ายบ้าง <laughs> ทุกคนค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงไม่เป็นไรนะคะตอนนี้พ้นขีดอันตรายทุกอย่างเพราะฉะนั้นจี้จะไปถ่ายไป บ้างพี่โนนเขาเป็นห่วงกันหมดเลยเขาบอกให้กลับได้แล้วอันตราย ให้กลับไหมคะ creative director กลับ โอเคตามนั้นนะคะมันแค่น่ากลัวนิดนึงแต่ว่าทุกอย่างปลอดภัยดีเด็ก3 ขวบก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่ก็งงมากเอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ฉ่ำๆด้วยแล้วพรุ่งนี้นะคะวัดไทยตื่นมาคุยกันเมาท์มอยกันนะคะโอเคโอเค รักนะคะจุ๊บๆบ๊ายบายค่ะไปถ่ายก่อน